ที่มีป่าอยู่อีกป่าหนึ่ง หลายป่านั่นแหละ แต่ว่าป่านั้นน่ะ เขาจะออกเป็นแพเลย แต่ก็ไม่รู้จะไปทันหรือเปล่าเนาะ ป่านั้นน่ะจะต้องเข้าสองคน เพราะว่ามันเป็นป่าภูเขาค่อนข้างสูง แล้วก็ต้องเดินเข้าไปไกล แล้วมันจะเหงาจ้ะ มันไม่น่า มันเหงาแล้วมันทำให้ดูบรรยากาศมันน่ากลัวไง <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่ว่ามันเหงา มันเงียบไง ใช่ไหม มันวังเวงไง ป่านั้นอะจะต้องแบบไปกันสองคนมีเพื่อนไปซึ่งเพื่อนเพื่อนอะนะก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างก็มันว่างไม่ตรงกันหรือว่าเขาไม่ค่อยอยากจะเข้าป่ากัน เขาอยากเข้าเลยค่ะ แต่ว่ามันเรียกอะไรอะสุขภาพไม่ไหวจ้า เมื่อก่อนน่ะ ป่านั้นน่ะมันขับรถเข้าไปได้นะคะ สมัยที่เจ้มานู่น สมัย2004 2005นู่นน่ะ เจ้มาที่สวีเดนน่ะจำไม่ได้แน่ชัดตัวเองมาตอนปีพศไหนไม่รู้ประมาณนั้นแหละค่ะ เอาเป็นว่าเนาะมันขับเข้าไปได้ค่ะเมื่อก่อน มันก็ยังกันดารอยู่เนาะนี่โอ้โหอันเนี้ยกิ่งไม้อะมันขับรถเข้าไปได้ มันก็จะไม่เหงาไง แต่ว่าตอนนั้นเจ๊ก็ไม่มีใบขับขี่รถหรอกค่ะ แต่ว่าสุขภาพเรามันยังดีอยู่ มันเดินถึงไหนถึงกันได้ค่ะ วิ่งขึ้นภูเขาอะไรอย่างเงี้ย สนุกมันมาก แต่ตอนนี้วิ่งบ่ได้แล้วจ้า เออ เนาะแบบเหมือนเราใช้เท้าเดินเยอะอะไรเงี้ย <laughs> มันก็เลยพังชำรุดอย่างนี้มั้ง <laughs> ถึงเวลา โอ้ย มันถึงเวลามันชำรุดหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต โอ้โห ดู ขายาวมากค่ะ ยาวจริงอึ๊บโอ้โห เอาฝรั่งออกมาอีกแล้ว เป็นไรฝรั่ง นู่นน่ะ นี่ค่ะรถ <laughs> จอดอยู่นี่ <laughs> รถอยู่ไกลมาก อยู่ออมแอมแต่รถ เจ๊บอกฝรั่ง เธอไปตกเบ็ดก็ได้ เธอไปเหอะอะไรเงี้ย แต่เขาบอกเขาไม่ตก เขาไม่ได้ซื้อบัตรมา เขาบอกเขาไม่อยากตกเขาบอก ไม่อยากตกเบ็ดนะจ๊ะ เพิ่นบอกจังสันตัว บางทีพี่ชายเขาก็เชิญมานะคะว่า ให้มาตกเบ็ดเป็นเพื่อนเขาหน่อยเนาะ พี่ชายเขาก็ไม่ค่อยสบาย นะทุกคน เราต้องขอบคุณร่างกายขอบคุณลมหายใจที่เรามี นะคะ ขอบคุณ อาหารการกินที่มีให้เรากินเนาะนี่ ได้เท่านี้ละจ้ะ สวัสดีค่ะ มาต่อกันจ้ะ <laughs> ตะกร้าใหญ่มาก เห็ดเยอะมากนะคะป่านี้ ยอมรับเลยอุ้ยทำไมขามันไม่ใหญ่เนาะ แต่ป่าที่ เจ๊ลงคลิปให้ดูอ่ะคลิปก่อนน่ะ นั่นนะขาใหญ่ มันก็แล้วแต่ป่ามั้งคะเนาะ อุ้ย ติดป่าเข้าแค่เอื้อมเองค่ะ เอาไม่ถึง <laughs> แค่เอื้อมมือ โอ้โหเหยียบเลย โอ้ สดมากสีสวยไหม ตรงนี้มันซีดๆเนาะ สีมันจะซีดๆเนาะ อยู่ที่แสง แสงไม่ถึงจ้ะ เอาไปใส่รถแล้ว หนึ่งตะกร้าใหญ่ <laughs> เห็ดกำลังงาม โหดู นี่ กำลังเคลียร์ขาเห็ด <laughs> เจ๊กำลังเคลียร์ขาเห็ดอยู่จ้ะ ขึ้นเยอะเลยยิ่งเขาเพิ่งออกอ่ะ ฝนแล้วก็เขาเพิ่งออกเป็นดอกเล็กๆอ่ะแล้วมาเจอความแห้งแล้งนะโอ้โหทีนี้แหละทุกคน คือเห็ดเบาบางมากบางตามาก เหมือน ปีที่แล้วก็เหมือนกัน เห็ดเขามาเจอความแห้งแล้งน่ะ เจอฝนแล้วก็แห้งแล้งไง เขาก็เลยแบบ ไม่สวย ไม่ค่อยมีไม่เกิด มันแห้งคือเขาโตประมาณเนี้ย แล้วมาเจอความแล้งน่ะ เขาก็แห้งไปเลยแล้วเขาก็ไม่เกิดนะคะ มันก็ทำให้แบบ มันไม่ค่อยมีเห็ดให้เก็บ แบบฟินๆนะคะ บางที่ฝนตกดีเขาก็มีนะคะ แล้งบางพื้นที่นะคะ นี่แบบนี้เนาะสวยมากเลย เนาะ แถวนี้เห็ด ดอกเล็กนะคะกำลังสวย ดอกแบบ กำลังสวยเลยเมื่อกี้ เขาอยู่เข้าไปในป่าหน่อยอันนี้อยู่ริมทาง ปรากฏว่า เห็ดเขาจะดอกเล็กหน่อย ซึ่งมันกำลังสวย นะคะ ซึ่งกำลังสวยมากเลยอะ ขาแบบแข็งแรงมาก เนี่ย อันนั้นเล็กไปหรือไม่ก็ หิมะมาอะไรเงี้ย ก็จะได้ไม่มาก็จะไม่ได้มาอีก หรือไม่ก็มันหมดช่วงเก็บเห็ดแล้วอะค่ะทุกคน นี่ โอ้โหดูกอนี้ค่ะ โอ้โหสวยมาก เดียวได้ โดดเดียวเดียวได้ <laughs> โอ้ เดียวได้แต่ว่าสวย นี่ งามมากเลยทุกคน ปาด สวยสวยสวย ทำอย่างเงี้ย ถ้าเราดึงเป็นกอใหญ่ๆนะ <laughs> รากมันจะหลุดมา ไม่งั้นก็มีมีดก็ ตัดเหมือนที่หลายๆท่านทำก็ได้เนาะ แต่ว่าเจ้นะเอามีดมาอย่างนั้นแหละ เจ้ไม่ค่อยใช้มีดตัดหรอกค่ะ <laughs> เจ้เอามีดมาเป็นเพื่อนเฉยๆ <laughs> นี่ดึงแบบนี้ โหขางามมากจ้ะ งามจริง งามจริงแบบไม่ติงนังเลยจ้า <laughs> เอามีดมาเป็นเพื่อน งงไหม โอ้ แข็งแรง โอ้อันนี้สั้น เดี๋ยวนะอันนี้บรรจงนิดหนึ่ง หรือหลายท่านบอกว่าเหมือนมีเวลาเยอะ เก็บทีละดอกเด้อ จริงถ้าเจ๊มาในป่าถ้าเกิดว่ามันไม่มืดเร็วนะเจ๊ก็ไม่รีบนะ เพราะว่าถ้าเจ๊มา เข้าป่าแล้วอ่ะเจ๊ก็ จะเตรียมเวลามาด้วยเนาะ แล้วถ้าตอนไหนรีบก็คือ รีบจริงๆ <laughs> อันนั้นคือรีบจริงค่ะ <laughs> มันก็จะดูเป็นแบบ เก็บเห็ดสไตล์อุยุอะยะ นี่ค่ะ อันนี้เล็กนิดเดียวเลยแต่ว่า ขาสวยมากก็เลยอยากได้ไปอ่ะเนี่ย ดอกเล็กมากเลยค่ะ ดอกเท่านิ้วก้อยนี่ แต่ว่าขาสวยมาก อยากได้แบบนี้ไป เจียวไข่นี่ กรุบจริงแบบนี้ โอ้ เห็ดเหลือง เละแล้ว ทำไมมาเก็บเมื่อก่อนไม่เห็นมีเห็ดเหลืองค่ะ ดูค่ะ ไม่สวยเลย เปียกหมดแล้วค่ะดูมัน เปื่อยเอาไว้นี่แหละค่ะ <laughs> ฝรั่งเดินไปที่แม่น้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะ เดินไปที่แม่น้ำนะคะ ท้ายๆคลิปนุ่น ไปดูแม่น้ำ บ้านอยู่ใกล้ภูเขา ใกล้ป่าก็ดีทุกคน มันเป็นอะไรที่แบบ บรรยากาศมันดีมากนี่ เดินมาเอา ดอกเล็กๆแต่ว่าขาใหญ่ เอาไปคัดทำไอ้เนี่ย เจียวไข่เนี่ยแซบใครว่าแซบบ้าง ยกมือขึ้น สำหรับคนที่เขาชอบกินเห็ดฟินเห็ดจริงๆน่ะ เขาหาเมนูทำ เขาเอาไปทำหมกอะทุกคนหมกเห็ด ใส่แบบปลาตัวเล็กอะไรเงี้ย เอาไปทำหมกไปทำ ทำอะไรอีกนะ ไปทำซุปค่ะซุปเห็ด ส่วนเจ๊ชอบเอาไปตำน้ำพริก ไปเจียวไข่อะไรอย่างเงี้ย เมนูง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมกก็ไม่ได้ยากหรอกค่ะทุกคน <laughs> แต่ถ้ามีคนทำให้กิน <laughs> ก็กินนะเจ๊นะ <laughs> หมกอะแต่ไม่ค่อยได้ทำเอง แต่ส่วนมากตำน้ำพริกเจ๊ชอบ <laughs> ตำน้ำพริกใส่อะไรเหรอ ใส่อะไรนะปลาทูค่ะ <laughs> ส่วนที่บ้านเจ๊นะเจ๊เอาไปฝากคนที่บ้านหัวนี้เก็บยาวๆไปเลยนะก็ลองอาจจะ สายต้องขออภัยค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ตัดต่อ อยากให้เห็นบรรยากาศเดิน <laughs> ป่า <laughs> คือมันก็ไม่ได้สบายนะ แต่ก็สนุก เอาความสนุกความมัน นี่จ้ะ นี่ ทำไป มีคน ชมคลิปให้ เยอะคนทำคลิปก็มีแรงมีกำลังใจทำคลิปนะคะ ทำไมป่านี้มีแบบ เห็ดอย่างเงี้ยค่ะ เห็ดฝอยแบบนี้เยอะมากเลย นี่มันก็เกิดขึ้น ใกล้ๆเห็ดดำอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเวลาเราเอาไปคัดอะเราก็มองไม่เห็นนะคะ คุยระบายให้เพื่อนๆ ฟังนี่ค่ะ ถ้าเราไม่ได้ตัดต่อมันก็จะเป็น เราเดินเราก็จะดึงกล้อง ขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะเป็น เหมือนกล้องมันส่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นธรรมชาติแหละค่ะ เพราะว่าเรา ใบไม้กับเห็ดผสมกัน โอ้ย กิ่งไม้ร่วงมาโดนตัวเอง มองแทบไม่รู้เลย สู้ ใบไม้กับเห็ด <laughs> เอาอีกแล้ว มาเจอเห็ดไซส์ใหญ่อีกแล้วค่ะ นี่ <laughs> ไซส์เป้งเลยจ้า เจอไซส์นี้อีกแล้ว เพราะว่าเราเดินเข้าป่าไม่ได้อยู่ริมทางค่ะ เดินเข้ามาในป่าลึกหน่อย แต่ไม่ได้ลึกเยอะนะ <laughs> แล้วมันอุดมสมบูรณ์มาก อะไรจะใหญ่ขนาดนี้ นี่ค่ะ สวยมาก สวย จริงๆป่านี้มันมีเห็ด อันนี้ด้วยนะคะ เรียกอะไรนะเห็ดผึ้งหวานค่ะ แต่ปี นะ มันไม่ออกเหมือน ปีที่แล้วเลยอะ หายากมาก แต่บางที่เขาก็ได้เก็บอยู่ แต่ที่เจอยู่มันไม่มีค่ะ ใกล้บ้านเจมันไม่มี มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า เจมาแล้วจ้า โอ้โห กิ่งไม้หัก ดูค่ะ กิ่งไม้หัก ตะกร้าเกือบคว่ำเลยจ้า อึบ ตะกร้าเกือบคว่ำเลย แหม โอ้ ขามันดำๆนะ นี่ ขาดำๆ โอ้ ใหญ่ ใหญ่มาก ใหญ่มากจ้ะ เขามาเดินเล่น เดิน เรียกอะไรนะคะ เขาเดินแบบ เดินไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้อะค่ะฝรั่ง ตอนนี้เจ๊พาเพลินกำลังมีปัญหากับการตัดสินใจ <laughs> ไม่รู้จะไปเก็บเห็ดทางไหนก่อนทุกคน เยอะมาก แต่เขาไม่ได้อยู่ติดกันค่ะ เขาอยู่ตรงนั้นกองหนึ่ง ตรงนี้กองหนึ่งอะค่ะ ก็เลยแบบ <laughs> ไม่รู้จะไปตรงไหนดูนู่นค่ะ ข้างในไปไม่ได้ค่ะ ป่าแบบรกมาก เอาข้างนอกข้างนอกค่ะ ไปเดี๋ยวลื่นนะคะ ลื่นไม้อะไรเงี้ย โอ้ดูข้างในสวยจ้ะ แต่ว่ามันเขาแห้งเนาะ เราปล่อยผ่านเนาะ อย่าเสียดายกันนะคะ โอ้โห งามมากจ้า ดูใบไม้อะ เน่า เกือบแล้วไหมล่ะ โห อันนี้ต้องรีบทำเลยค่ะ ไว้ไม่ได้นะคะ เน่านะคะนี่ ต้มเลย อันนี้ตากไม่ได้นะคะนี่ แบบนี้กองเนี้ย ไปก็คือแบบต้มอย่างเดียวค่ะ ตากคืนเน่าแน่นอน <laughs> 100% ค่ะ <laughs> ค่อนข้างมั่นใจด้วยประสบการณ์อันหลายปีนะคะ โอ้โห บานสวยมากเลยอะ นี่เลย เต็มไวมากค่ะแบบนี้ อู้อันนี้เน่าอู้อันนี้เน่า อันนี้เน่า โอ้หนึ่งสองสาม สวยมาก ดูความใหญ่ของเขาก่อน โหฝา ได้หมดไหมนี่ โหจะเห็นแค่ดอกเดียวนะ มาถึงเห็นตั้งเยอะ <laughs> เมื่อกี้เห็นแค่ดอกเดียว โอ้ได้ตั้งหลายดอก ตอนนี้จะตากได้หรือเปล่าเนาะนี่ เดี๋ยวเอาไปลองดู โอ้ สวยมาก นี่ ดอกมันแห้งนะคะ แต่อยากได้ไปอะ่ะ ดอกเล็กแต่ว่ามันสวยมากเลย สวยดุดันมาก โอ้โห เก็บไปนี่ทำความสะอาดกี่วันคะทุกคนนี่ <laughs> มาช่วยทำความสะอาดกันด้วยเด้อ <laughs> นี่ค่ะ ได้แต่ดอกงามๆไปตากนะทุกคน ใครจะได้เห็ดน่ะ เนาะหวังว่าคงจะเอาไปได้เยอะนะ นี่โอ้โหดูขาน่ะ โอ้สวยมาก สวยจริง โอ้โห สวย เมื่อกี้มองไม่เห็นเดินผ่านไป มันเริ่ม เอ๊ะ ตรงนี้ทำไมเริ่มมืด ยังไม่ดึกนะคะ แต่ว่ามันไม่มีแดด แล้วป่ามันอาจจะแบบทึบอะ่ะ ก็เลยดูมืด ในกล้องอาจจะไม่มืดนะคะ เพราะว่า กล้องนี้เขาปรับแสงของเขาเอง เนาะ ไม่รู้เจ๊ไปกดไอตัวไหนไม่รู้ ปรับเองอัตโนมัติเลย <laughs> หรือเขาเป็นอย่างนี้มาแล้วเนาะโปรแกรมตั้งค่าให้อะไรเงี้ย เจ๊ก็จะซื้อโทรศัพท์ <coughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะ เจ๊ทำไม่เป็นอ่ะทุกคน <laughs> ใครเป็นเหมือนเจ๊บ้าง <laughs> พยายามกดไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มันเป็นความไม่กล้าของเราอะที่ไปตั้งค่ากลัวไปตั้งแบบผิด อุ้ยอะไรเนี่ย ปุ๋ยเหรอคะนี่ เพิ่งเห็น <laughs> เก็บตั้งนานทุกคน อุ้ย กินปุ๋ยไปด้วยเด้อ อุ้ย ใครจะโดน ดอกกลุ่มนี้ก็ไม่รู้จ้ะ ใครจะโดนแจ็คพอต <laughs> ไม่เห็นน้ำเคีย โอ้ย สวยเลือกได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย งาม ขยับมาทางนี้หน่อย โห อีกฟากหนึ่งนะ หน้าสัตว์กัน สุดๆไปเลยด้านนู้นอะ หลุดเฟรมบ้างหรือเปล่าเนาะทุกคน เก็บเพลินลืมดูเฟรม ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ จะออกแล้วนะคะทุกคน โอ้ได้ขนาดนี้ได้เยอะแล้วนะสำหรับตะกร้าเนี้ย ถ้าได้ขนาดนี้เยอะมากเลยนะ <laughs> นี่ ตัดขาเอียนเลยนะ ตัดขาเห็ดอะ หลายท่านบอกน่าจะตัดไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ไปนั่งตัดเจ๊กระมุ่งนั่งตัดอย่างเดียวเลยนะ นี่เราเก็บก็เก็บไปเลย แล้วก็ไปนั่งตัดที่บ้าน เหนื่อยก็พักอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเรามัวแต่มาตัดด้วยอะไรด้วยไปด้วยอย่างเงี้ยมันก็ ที่ตั้งโทรศัพท์เจ้มันไม่ดีทุกคน ปัญหาน่ะ มีตั้งหลายตัวแต่มันก็ ไม่ถูกใจ มันหัก นี่ดู โอ้สวยมากค่ะนี่ สวยจริง เจ๊ก็ถนัดเก็บแล้วก็เอาไป ตัดที่บ้านนั่นแหละค่ะนี่ สวยๆ ปีที่เจ๊มาเก็บตอนนั้นก็ โหเยอะ เยอะมากเหมือนกัน ปีนั้นมีแบบ เพื่อนๆฝรั่งเขาสั่งเห็ดเจ้ด้วยนะ จริงๆอ่ะมีคนเขาบอกให้เจ้เก็บไปส่งเขาอยู่นะ แต่ว่าเจ้ไม่ได้คุยกับเขาไง ไม่รู้ว่าเขาเอาไปขายต่อหรือยังไงไม่รู้นะ เขาบอกว่าถ้ามีให้บอกเขาเขาบอก อยู่ไม่ไกลด้วยนะ เจ๊ก็ไม่ได้บอกเขาสงสัยเขาเอาไปขายหรือเปล่า ว้าว สวยอีกแล้ว เอ้า เจ๊อยู่ใกล้ๆคนเขาตัดป่าบ่ เพิ่งรู้ว่าเราอยู่ใกล้เขา โหสวยมากเลย ไม่รู้จะพูดคำไหนอะค่ะ ตรงนี้งามมาก เคลื่อนที่กันจ้า นี่ค่ะเขาไม่กองแบบนี้กันเลยนะ เนี่ยดูขาน่ะ สวยมาก โอ้ แต่เขาไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยแค่นี้แหละ ปาด ทุ สวยมาก โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกิ่งไม้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ย สวย ดูค่ะ นี่ <laughs> ไม่สวย แต่ดอกเขาสวยมากนะ แต่เขาเน่าแล้ว โหดูสิ เห็นไหมเจ๊บอกแล้วว่ามันสวยมากๆเลยตรงนี้ มันจะ ไม่มาไม่ได้เลยค่ะ ดู ปึ๊บ ได้3 ดอก โอ้ สวยจริงๆสวยจริง สวยตะโกน อึบ อยู่ในป่ามอสแบบนี้โอ้ชุ่มชื่นมากดู โอ้ย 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 โอ้โห สวยจริง สวยจริง สวยจัง โอ้ ได้สัมผัส เห็ดแบบหลายรสชาติมากเลยจ้ะป่านี้ เดี๋ยวไซส์ใหญ่ เดี๋ยวก็ไซส์เล็ก <laughs> เยอะมาก หลายอารมณ์มากเลยค่ะ โอ้โห สวย ดูค่ะ งามมาก ไม่เยอะแต่พอยืนอยู่อย่างเงี้ยสวยสวย สวยจริง โดดเดี่ยวเนาะมันก็ไม่ค่อยสวยนะตรงนี้ นี่ดูมันปนกัน เยอะค่ะ ทิ้งเอาไว้ก็เยอะ ไปจ้า อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้ไปทำคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า